เพื่อนๆสมาชิกวันนี้ช่องของเราขอจัดของแรงหน่อยละกันนะครับ ไม่ได้มีลงมาบ่อยนะเพราะผมเชื่อว่ามันเป็นรถ top top จนเกินไป เอาละนะครับ ใครสนใจหันมาฟังทางนี้กับการประหยัดเงินไป สี่ห้า แสนครับ Fortuner สองจุดแปด Legender ขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเพื่อนๆล้านแปดล้านเก้าเนี่ยขายกันเพียงหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเพื่อนๆ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปครึ่งล้านเอา ใครสนใจคันนี้ Legender สวยใสลงตัวมือเดียวป้ายแดง เครื่องยนต์ดีเซลออปชั่นล้นๆ เต็มระบบ warranty ยังเหลือๆครับเพื่อนๆ คันนี้สวยงามมากๆ สภาพนางฟ้าสุดๆ ไมล์เพียง หกหมื่นแปดพัน กว่ากิโล ใครตัดสินใจอยากประหยัดเงิน สี่ห้า แสนมาเอาคันนี้ครับ ไม่ต้องไปดาวน์ครับเพื่อนๆ มาเอาคันนี้ ราคาเน้นๆล้านต้นๆครับเพื่อนๆ ใครที่ชื่นชอบ Legender เนี่ยรู้อยู่แล้วมันแรงมันแพงครับ มันหรูหรามีระดับครับ วันนี้จัดให้ที่ช่องของเรา ไม่เคยลงมาก่อนครับ แต่เห็นว่ามันน่าสนใจสีดำแม็กสวยมาก ชุดแต่ง Legender สวยๆครับ ออปชั่นล้นๆ มาเลยครับ รถจอดอยู่รามอินทราจอง สามพัน นัดหมายคิวแรก จัดไฟแนนซ์เครดิตได้คุณมั่นใจมาจองเลย อยู่จังหวัดไหนจองไว้เลยครับ ไม่นานครับ ทีมงานวิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัด ขอแค่คุณเครดิตไปได้นะมีงบประมาณในการจัดไฟแนนซ์การผ่อนได้ ฟรีดาวน์กันไปเลยเพื่อนๆนะวันนี้คุ้มๆครับ ตัดสินใจได้อย่างง่ายๆเลย ถ้าคุณไปป้ายแดงไปป้ายแดงเลยครับ แต่คุณอยากเก็บเงิน สี่ห้า แสนไว้ ยังไม่รวมดอกเบี้ยของการผ่อนนะเพื่อนๆ ดังนั้นเงินตัวนี้คุณเอาไปทำอย่างอื่นได้เลย มาจัดคันนี้ครับที่สุดของที่สุดของรถ ที่ต้องบอกว่าเป็น rare item สุดๆครับ เป็นรถ top top ใครต้องการอยากได้ Legender อยู่แล้ว สวยใสแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับเพื่อนๆ โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า